สวัสดีครับโอ้แหลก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  วันนี้เราจะมารีวิวว่าไม่ใช่ไม่ใช่ รายการสแคปเกมเมอร์ นะวันนี้เราจะมารีวิวมอด diamond นะเห็น diamond
มาเดินไปดูรถมาก่อน
เป็นกล่องนี้ไหม
ไม่เสร็จมาจะไปส่งห้านาทีไป
โอเคนะ
ยูซุปเก็บจานก่อนบอกแล้วนะ
จะได้ แป๊บนึงครับ
บอกว่าทำอะไรก็แล้วแต่ให้เก็บจานก่อน
เฮ้ย
ห้ามเล่น
เฮ้ยตาปู
มันหมดแล้วเขาเลิกแล้ว
เออจะมันไหน ตุ๊กเกียน โอเคนะ ก็แหละกันเลย มันนี่เป็นมอด เดมอนอย่างแบบมันเพิ่มความ สามารถในสติ๊กนะครับ
เก็บให้ดี
โอ้มันแหลกเกินไปละ
หนึ่ง
ยี่สิบห้ายี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่ยูซุปเก้ายูซุปสิบยูซุปสิบเอ็ดยูซุปสิบสองยูซุปสิบสาม
ให้เรียบร้อยผ้าเช็ดให้ดี
ยูซุปสิบสี่ยูซุปสิบห้ายูซุปสิบหกยูซุปสิบเจ็ดยูซุปสิบแปดยูซุปสิบเก้า ยูซุปยี่สิบเอ็ด
เดินมานู้นเดินมานู้น
โอเค ทางเดียว สักคือไป โอ้ย แหลกกันทั่วหน้าเลย ก็ใช้ชีวิตอยู่ในป่านะครับ โอเค หลังจาก นะ หลังจากเข้ามานะครับ ถ้าคุณแบบอยากได้ไดมอนด์อย่าง อย่าง อยากได้ไดมอนด์นะครับผม อยากได้ไดมอนด์จะหาไดมอนด์มาจากไหนอ่ะ โอเคนะครับ ทัชโอเค คุณอยากได้ไดมอนด์มากขนาดนั้น แนะนำเลยหาต้นไม้สักต้นนะครับ โอเค หาต้นไม้เอาให้ที่นี่ไม่มีต้นไม้ เกียนแตก ตบเกียน เฉีย โอ้ยแหลก แหลก เกียนแตก จะให้เกิดตัง มีไม้อยู่ตรงหน้าเลยอะเออ โอ้นี่เซิร์ฟที่สาม โอเคนะพอคุณ เจอไม้สักอันนะคุณก็เดินมา ตัดสักหนึ่งนะต้นก็ได้ หนึ่งต้นนะ หนึ่งต้น ก็ครับ นี่ อ่า ตัดนี่ก่อนครับ แล้วก็ขุดอีก ปั๊บ ได้สักอันหนึ่ง ก็ไปครับ สติ๊ก นะครับโอเค เย่ผมครับสติ๊กแล้วโอเค ว่าอยากได้ diamond มากๆอยากได้ diamond ที่สุดในโลกอะแต่นิดนึงครับ คนลงมาแล้วเฮ้ย diamond อยากได้ diamond อยากได้ diamond เอ้ diamond เป็นคนแชร์นะครับ เก็บไปก่อน เก็บนี่ก็เป็น mod ที่สามารถเพิ่มพลังให้กับ stick ที่สามารถเอา diamond โดดลงมาจากฝนมันเป็นฝน diamond นะโอเค อย่างนั้นถ้าคุณกดกันมันก็จะลงมาตลอดเวลา ครับตึ๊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 บ โอเคกินแตกเลย ตุ๊บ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 โอเคนะครับนี่ โอ้ เก็บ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  โอ้ อืม เยอะมาก อือหือ วาด หมดจัง โอ้ เหลือตั้งเยอะ เต็มตัวละยังไม่เต็มยังไม่เต็ม เออเออเจ็บ โอเคละ อ่าโอเคถ้าคุณจะค้างนะแนะนำห้ามใช้สติ๊กกด มันจะไปลงมา เจ็บละโอเค กูใช้ไม้กด เกียนแล้วก็กลับ ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ โอ้โหยังกับใส่ไม่ได้เลยอ่ะ นี่ กิน แป๊บนึง ตึ๊บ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  โอเค ครับ อ้าวลืมไป ขวาน นะครับผมไปตัดไม้ต่อ นะครับใช้ชีวิต ประจำวันแบบนี้นะครับแต่ถ้าอยากได้ในบ้านได้ก็ ก็โหลดวันนี้มาเล่นแล้ว แนะนำครับ วัดนี้นะครับ แนะนำเป็นที่สุดเลยครับ มันที่ง่ายโอเคตัดไม้ นอนเร็วได้ตอนนี้ผมปลอม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในทำกันที่จะต่อมาแล้วก็คอยแท็ก บ๊ายบายซีคำสะโคย